Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพผู้ติดตามบนไลน์มากกว่า 300,000 คน แถมยังมีบริการเติมเกม LLPC ใช้เพียงแค่ Riot ID เท่านั้น หรือจะซื้อบัตร Riot Card บนเว็บพร้อมบริการผ่อนสูงสุด 10 เดือนก็ได้นะ และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายฮะ เพียงแอดไลน์ Richman Shop อย่าลืมใส่แอดไว้ข้างหน้าด้วยฮะ Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาดู Nidalee กันฮะเป็น Nidalee ของโอนินะฮะหรือว่า Challenger อันดับ 1 ของประเทศไทยในตอนนี้นะ
Minions have spawned.
เกมนี้นะฮะ Nidalee เจอกับไอเวิร์นนะเขาปา skill check ทุกพุ่มเลยนะแบบปาดูฮะปาปาปาหมดเลยนะ mana นี่หายไปครึ่งหลอดแล้วฮะแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าเริ่มที่ blue buff เนาะเรามี mana regen อยู่แล้ว เกมนี้นะฮะเริ่มที่ blue buff ฮะดู step การฟาร์มฮะยืนห่างๆนะหอกจะได้แรงๆฮะแล้วก็ปาไปเข้าที่หัว blue buff ไปฮะ blue buff เสร็จนะฮะก็มาต่อหลุมไก่เลยนะอัพ skill E มาเลเวล2ฮะ ดูฮะ เล่น jungle ต้อง kite เป็นนะ kite camp kite ฟาร์มแบบเนี้ยมันจะได้เร็วขึ้นถ้าเราทำทุกหลุมทำได้เนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นแต่ว่าก็ต้องระวังสัตว์ป่ามันจะ reset ตัวเองก็ต้องระวังแต่ว่าถ้าทำได้เนี่ยมันจะทำให้การฟาร์มของเราเนี่ยเร็วขึ้นเยอะเลยฮะ หลุมหมาเสร็จนะฮะก็มาต่อหลุม red buff นะ กด smite ใส่หลุม red buff ไปฮะแล้วเดินขึ้นมาที่ top lane แล้วฮะจังหวะนี้นะหมอนะ น่าจะยังไม่มีวอร์ดโอ้มีวอร์ดอยู่ฮะ มีการ ping นะว่าวอร์ดอยู่ตรงนี้ฮะ Nidalee อ้อมมาแล้วฮะหมอดมันก็ว่าจะ trade เพลินไปหน่อยฮะแล้วต้องเสียแฟดไปดาเลียสกดแฟดไป auto attack ฮะ Nidalee เข้ามาโดนจุด ignite ใส่ไปแต่ว่าไม่ตายฮะได้มาเป็น first blood ฮะ big wave เข้าป้อมไปนะหมอดไม่มี teleport นะ โดนไปเต็มๆฮะ2 wave ตรงนี้นะ แม่ เป็นไงฮะ gank แรกนี่ก็คมกริบแล้วนะ ไม่ได้อวยนะอันนี้ หลังจาก gank เสร็จนะก็เดินมาฟาร์มหลุม golem ต่อฮะ ไอเปิลนี่ไปฝั่งล่างฮะ ไปขโมยกบมา Nidalee อ้อมมาน่าจะมาฟาร์มไก่ต่อแล้วอาจจะเข้ากลางก็เป็นไปได้นะกลาง wave กำลังจะดันมาฮะ ไอเวิร์นมารอซ้อนตรงกลางมีการ trade กันนะ Nidalee เหมือนกับว่าจะเดินลงมาตรงกลางแล้วฮะแล้วน่าจะเป็นการ 2-2 ก็เป็นไปได้นะกระโดดข้ามพุ่มลงมาฮะ ไอเวิร์นกด skill เกาะไปแล้วนะโยเน่พยายามที่จะดัน wave ฮะอันนี้ต้องหาจังหวะ charm แบบคมๆนะแล้ว flash charm ไปโดนไปเต็มๆฮะ ได้มาอีก1 kill ฮะเสิร์ฟให้กับอารีนะแล้วก็ช่วยกันดัน wave ฮะ จังหวะดัน wave นี่ดูดีๆนะว่า wave จะเข้าหรือเปล่าฮะโดยการดูจาก wave เราเนี่ยแล้วก็กะกะเอา ว่า wave มันจะเข้าหรือเปล่า wave มันอยู่ตรงไหนแล้วอะไรเงี้ยให้รู้จาก wave เรา gank เสร็จนะก็มาฟาร์มปูต่อแล้วเดินมาเจอหมอดอีกแล้วฮะ gank รัวๆเลยนะจังหวะนี้มี red buff ตีติด slow ไปดาเลียสกำลังจะวิ่งมาฮะ Nidalee พยายามที่จะเดินอยู่ตรงหน้าเพื่อทำ body block นะแม่ละไล่ตีไปหมอดกด skill แบบคมๆดึงกลับหลังไปฮะไอเวนกำลังจะวิ่งมาช่วย Nidalee กดแง่มๆไป ได้มาอีก1 kill ฮะ เวท blue buff ต่อเลยนะไอเวิร์นก็ไม่อยากเสีย blue buff อันนี้ให้ฮะแต่ว่าก็ต้องเสียนะเพราะว่ามีไอ้ขวานมาอยู่ใกล้ๆฮะ เดี๋ยวจะหน้าขมำได้นะถ้าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ย เดินมาที่เลนกลางต่อฮะโยเน่ได้กลิ่นแมวนะก็เลยต้องกด E มา last minion ฮะแล้วก็โดนเฝ้าหลุมฮะไม่มีแฟดก็ต้องหน้าขมำแบบนี้แหละฮะ ดูไอเวิร์นนะ ตามไม่ทันเลยนะบอกเลยว่าเจอ Nidalee คนนี้นี่ไม่ว่าใครก็ซ้อนไม่ทันนะ เขาซิ่งมากเขาเร็วมากบอกเลย ดูฮะ ค่อยสมกับมีวับทองหน่อยนะเล่นแบบนี้ กลับบ้านไปฮะก็ขึ้นเป็นรองเท้าจากเกราะเวทมานะแล้วก็มาฟาร์มหลุมหมาต่อฮะ ฟาร์มไปด้วย gank ไปด้วยฟาร์มไปด้วย gank ไปด้วยนะ Nidalee เนี่ยมันเป็นตัวที่พวกเก่งๆพวกคนที่แบกๆเนี่ยชอบเล่นกันเพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำได้ทุกอย่างเลยฮะคือฟาร์มก็เร็วกระโดดข้ามขือข้ามอะไรก็ได้ invade ก็ได้หรือว่าจะแบบ early gank ก็ได้มันทำได้หลายอย่างฮะ เดินมาที่เลนล่างฮะเฟไปไม่โดนฮะลูลูอยู่ในที่อันตรายต้องกดแฟดออกมาก่อนแล้วมีไอเวิร์นฮะจังหวะนี้เป็น 3-3 ที่เลนล่างฮะซิลเวอร์ยิงฟรีอยู่นะ Nidalee ต้องกระโดดออกมาก่อนแล้วเหมือนกับต้องสละชีวิตตัวเองหรือเปล่าแล้วเดินไปเก็บตะเกียงฮะแล้วเหมือนกับว่าจะรอดหรือเปล่าฮะ โดนมุมแมลงไปฮะเทสเฟ2ครั้งไม่โดน2ครั้งนะแล้วก็กดแฟดไปด้วยฮะหน้าขมำฮะ ลูลูบอกแล้วฉันจะทำยังไงต่อล่ะทีนี้ฝั่งตรงข้ามตัดใจที่จะไม่ได้นะโหน่าเสียดายนะตัดใจที่ไปเอามังกร แต่ถ้าได้คอกเมาต่อนี่ก็ได้อยู่นะเพราะว่าก็น่าจะรู้ว่าเขาไม่มีแฟลช โอ้โหเลนบนนะ Nidalee gank ไป2ตัวนะเลนบนแบบว่าตอบแทนด้วยการโดน solo queue ไปฮะ ต้องมาดู late game คอกเมาว่าจะทำอะไรได้อันนี้อาริโอ้ย dodge ไปได้แล้วโยนี่หันสวนมาโดนหอกแบบคมๆไปเมื่อกี้นี้ เข้าที่เบ้าตาเลยนะ โอ้โห นี่แหละฮะ คนทำแบกนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำแบกนะทีมเราจะไม่ค่อยสมประกอบว่าเดี๋ยวมีคนหลุดบ้างเดี๋ยวแม่งทะเลาะกันบ้าง แต่เกมไหนที่เราจะจัดนี่คือทีมแบบตั้งใจแบกจัดๆเลย นะไม่มีอะไรทำก็มาฟาร์ม red buff ต่อนะแล้วปูเกิดที่ฝั่งข้างบนฮะ เลเวลนำไมเวิร์นอยู่1เลเวลนะได้ปูไปฮะ เล่นยากเล่นยากนี่ได้ดีเล่นยากแต่ว่าถ้าเล่นเป็นนี่บอกเลยว่าเยี่ยมเลย เดินมาข้างบนนะเดี๋ยวดูหอกนะผมว่าหอกครั้งนี้นี่น่าจะเน้นๆนะ หลบไปได้ อ๋อมีวอร์ดถ้าไม่มีวอร์ดผมว่าน่าจะหน้าขมำอยู่นะ แล้ววอร์ดอะไรฮะนะ ค่อยๆฮะค่อยๆ ดูอะ เออ นิ่ง แต่ผมเซอร์ไพรส์บอร์ดอันนี้มากเลยคือมันไม่เข้าพุ่มใช่ไหมทำไมมันมืดไปหมดแล้ววะ โอเคครับวอร์ดไม่เข้าพุ่มนะวอร์ดแบบ <laughs> gank เลนบนเสร็จนะก็ invade ไอเวิร์นต่อนะไอเวิร์นก็แก้เกมกลับด้วยการมาทำที่เลนล่างเพราะว่าเทสหลุดไปนะจังหวะนี้ผมว่า มีภาพที่ส่งผลให้เกมนี้แพ้ได้อยู่นะเพราะว่าคอกเมาเนี่ยยืนเลนไม่ได้อะเทสหลุดไปแล้วเสียป้อมล่างไป <coughs> Nidalee ฮะ invade เสร็จก็มาตี Rift ต่อเลยนะทำเกมแบบรวดเร็วมากฮะอัพ skill Q นำฮะ ปล่อย Rift ที่เลนกลางเป็นที่เรียบร้อยนะปล่อยตอน2เพจนะถือว่าอุ้ยแล้วโดนไปฮะจังหวะนี้ยังมีแฟดอยู่นะตัดสินใจกดแฟดเข้าไปกัดไอเวิร์นแต่ว่าฆ่าไอเวิร์นมาไม่ได้นะไอเวิร์นมี stopwatch ฮะโยเน่กดแฟดมาพร้อมกด skill Q นะอาลีพยายามที่เข้าไปฆ่าไอเวิร์นแต่เหมือนกับว่าจังหวะนี้จะเป็นการโยนนะ อู้ แม่ไอเวิร์นนะมันเหมือนกับว่าจะตายจะตายนะแต่ว่าไม่ตายสักทีนะมีเกาะมีหญ้ามีอะไรเต็มไปหมดอะแล้วเทสกลับมานะฮะ ตอนนี้นะการเงินฝั่งตรงข้ามนำไปแล้วนะด้วยการที่ได้ป้อมที่เลนล่างไปนะได้ก่อน14นาทีคือได้เพจทั้งหมดไปเลยนะ ซึ่งมันจะทำให้การเงินเนี่ยคือนำแน่นอนนะ มาดูกันว่า Nidalee จะแก้เกมกลับยังไงนะ เพราะว่าตอนนี้ผมว่าเริ่มเล่นลำบากแล้วเกมมันไม่ไหลอ่ะเกมมันติดขัดอ่ะ ซิลเวอร์มากลาง rotate ได้ดีมากๆฮะ rotate มากันป้อมนะเพราะว่าซิลเวอร์เนี่ยเป็นตัวที่กันป้อมได้โหดมากๆก็ rotate มากันป้อมที่เลนกลางฮะ เดินเข้าป่ามาฮะจังหวะนี้นะพยายามที่จะหาพุ่มฟาร์มฮะ แล้วก็ เล็งๆที่เลนล่างไว้นะแต่ว่าถ้าจะเป็นการได้เนี่ยผมว่าอาจจะยากอยู่นะเพราะว่าโยเน่เนี่ยมันเป็นตัวที่ดิ้นเก่งฮะ มันดิ้นเก่งได้ยากอะ ก็ตัดสินใจมาที่เลนกลางแทนนะแต่ว่าเลนกลางเนี่ยมีถึง3คนเลยนะ อุ้ย ไอเวิร์นโลฮะ โอ้ ปาหอก2ครั้งได้มังกรนะจังหวะนี้ ฝั่งตรงข้ามนะตัดสินใจไปเปิดลิฟต์ฮะฝั่งสีแดงนี่ดูเหมือนกับว่าจะตัดสินใจปล่อยนะเพราะว่าอยากจะลงไปช่วยอาลีฮะ เป็นโยเน่นะที่โดนแก๊งไปแต่ว่าก็ยังเล่นได้ดีฮะยังสามารถที่จะสู้กลับคืนมาได้นะ นี่แหละฮะนักดาบ มันเก่งได้ไอเทมชิ้นแรกมันก็เก่งละ Nidalee มาดักอยู่นะจังหวะนี้แล้วอาลีหมดชามแล้วนะเข้าไปฮะ ฆ่ายากฆ่ายากฆ่านี่ยากดูดิ เห็นปะ เสีย2แฟดนะ มันฆ่ายากอะโยเน่มันดิ้นได้มันพายุมันอะไรได้มันหันสวนได้อะ ก็เลยเล่นยาก แล้วจะไป gank เลนกลางเนี่ยก็มีทั้งไอเวิร์นก็มีทั้งลูลูเนาะ มันทำอะไรลำบากอะเกมนี้เพราะว่า lane phase มันหมดเร็วไปอย่างที่บอก เกมนี้นะที่มันดูเล่นยากก็เพราะว่าเทสหลุดไปนะแล้วก็หลุดนานเหมือนกันนะก็เลยส่งผลให้เกมเนี่ยมันกลับมาสูสีเลยนะจากตอนแรกเนี่ยเกมมันนำมาจัดๆเลย เทสหลุดปุ๊บสูสีเลย นะ แค่หลุดอะ มันก็ทำให้เกมแบบกลับมาเสมอได้ขนาด support หลุดนะ ก็ยังแบบส่งผลเลย เพราะว่า rank สูงๆเนี่ยเขาแบบเอาหนักถ้าเราพลาดเมื่อไหร่เนี่ยเขาเอาหนักแน่นอนนะ ตัดสินใจเปิดมังกรนะเป็นมังกรไฟนะฝั่งตรงข้ามก็เหมือนกับว่าอยากจะสู้เหมือนกันนะ เอาแล้วขอปิด map ก่อนนะเพื่อที่จะได้ดูว่าเป็นยังไงฮะ Nidalee ยืนตีอยู่หมอดเข้ามากด ulti ใส่คอกเมาแต่เหมือนกับว่าตัวเองจะหน้าขมำแมนหรือเปล่าวะแม่โดนคอกเมาถุยแบบระเบิดเถิดเทิงหมดเลยนะกลายเป็นเทสได้ shutdown ไปฮะดาเลียสเข้าไปคุกวงในดึงไปไม่โดนต้องถอยออกมาก่อนนะเพราะว่าซิลเวอร์ตีฟรีดูเดซี่เข้ามาป่วนมากๆฮะอาริชามโดนลูลูไปเพราะมันก็โดนห่อของ Nidalee นะต้องกดแฟดกดไวโก้แล้วหนีไปก่อนเลยฮะ Nidalee อ้อมมาอยู่นะจังหวะนี้เป็นดาเลียที่ฆ่าลูลูไปได้ฮะแล้วปาหอกไปไม่โดนนะอุ้ยกระโดดติดเหมือนกัน ป้อมล่างยังไม่ระเบิดนะจะไปการได้เนี่ยมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะแล้วเทสดึงโดนไอเวิร์นไปฮะโยเน่เข้ามาพายุใส่เทสต้องกดแฟดออกมาก่อนนะดาเลียสดึงไปโยเน่กดแฟดกดแฟดกันหมดเลยฮะจังหวะนี้บุกทะลวงเข้ามาแบบ อุ้ยอู้ไม่รอดนะอันนี้ shutdown ไป
Blue team's turret has been destroyed.
ดูวอร์ดนะ นี่แหละฮะเวลาเราจะ fight มังกรเนี่ย วอร์ดต้องแบบว่าคมๆแบบนี้นะเอาให้เห็นทุกพุ่มเลยฮะแล้วเราจะ fight ได้ง่ายขึ้น เห็นไหม ฝั่งสีฟ้าเนี่ยเมื่อกี้ไม่มีวอร์ดไม่มีอะไรหรอก มันก็เลยดู fight ลำบาก แค่นั้นเอง Nidalee นะตอนนี้ออก item หมวกแดงมาแล้วฮะ คือ item แบกเกมเลยนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยอาจจะเป็นซอนย่าก็ได้หรือว่าเป็น item อื่นๆอ่ะแต่ว่าเกมนี้เป็นหมวกแดงเลยนะคือกาบแบบว่า carry 100% เลยฮะ เห็นข้างบน2ตัวก็เลยเดินมาป่วนๆที่เลนล่างนะ อาเรียโดนฆ่าตายไปฮะ โอ้แล้วเทสดึงโดนไอเวิร์นไป ฆ่าไอเวิร์นไปได้ฮะ ลูลูตีป้อมกลางต่อเห็นไหม เขา rotate กันดีไหม เมื่อกี้ที่ฝั่งตรงข้ามอยู่ข้างบน3ตัวนะถ้าเป็นเกมที่แบบว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะทีมเราจะแห่ขึ้นไปช่วยดาเลียสกันหมดอ่ะแต่ว่านี้มันแรงแบบสูงไง เขาก็จะมาแบบหาอะไรอย่างอื่นทำให้มันได้อะไรมากขึ้นน่ะ ถ้าเป็นเกมกากๆอ่ะทีมเราจะขึ้นไปช่วยกันแบบหมดทีมอ่ะแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมา นี่มันเกมคุณภาพอ่ะ ได้ป้อมกลางแล้วก็เดินมา ดูที่เลนล่างฮะ ท่าน Nidalee เปิดหอกไปแล้วโดนตัวหนึ่งผมว่าได้ป้อมนะ บับ ไม่โดน โยน skill ใส่ไปอะบับเข้าไปหนึ่งดอก มับ มับโอ้โหทีเดียวลูลู เกือบลงไปหน้าขมำกับพื้นนะ ไปเรื่อยๆฮะ รอใครพลาดโดนาริชามก็นั่นแหละ ไปได้ฮะ ไอเวอร์นะก็ไปดัน wave กลางนะแก้เกมกลับ ต่างฝ่ายต่างแก้เกมนะพยายามที่จะ ทำอะไรกลับคืนมานะเพราะว่าเนี่ยเป็น silver มันสามารถกันได้ แต่ว่าจะกันได้อีกสักกี่น้ำอะ บับ เรียบร้อยอะกันไม่ได้อะโดนหอกไปเต็มๆอะ โอ้ กลับบ้านนะ40วินาทีนะก่อนมังกรเกิดนะประมาณ1นาทีก่อนมังกรเกิดเนี่ยถ้าเราอยากจะเล่นมังกรเนี่ยก็กลับบ้านให้หมดอะกลับบ้านให้หมดแล้วเดินมาพร้อมกันอะ จะเล่นมังกรได้ ประมาณ1นาทีอะมังกรไฟนะตัวที่4นะตกเป็นฝ่ายของสีแดงนะแต่ว่าสีฟ้าหายไปอาจจะเป็นเนียนบารอนก็เป็นไปได้นะแล้วนั่นแหละฮะตามภาพนะแก้เกมกลับด้วยการเอาบารอนนะ อู้ นะก็เทรดกันไปนะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามได้บารอนเนี่ยก็จะทำให้ยื้อเกมต่อไปได้ มันจะทำให้ทีมสีแดงไม่ได้บารอนแล้วก็จบเกมไม่ได้ ทีมฝั่งสีฟ้าก็จะยื้อเกมต่อไปได้นะแล้วการเงินเลเวลเนี่ยก็จะเริ่ม ตีกลับขึ้นมาแล้ว อย่าลืมฟาร์มนะเราเล่น jungle เนี่ยเราก็อย่าลืมฟาร์มนะป่าไหนว่างๆก็ฟาร์มไปฮะ นี่อ่ะปาหอกใส่ไปเด็ก ปาหอกใส่ไปดิ เอาดิดันมาดิดันมาดิโดนหอกนะเว้ย อาริชามโดนไป map มืดนะต้องปิด map ก่อน คนดูจะได้ไม่เก่งเกินไป บางทีเราดูเหมือนแบบเก่งนะ เพราะว่าเราเห็น map หมดเลยฮะ ฝั่งตรงข้ามคนเล่นเขาไม่เห็น เอาละเล่นแบบ 4-1 นะ 4-1 ฮะ Nidalee หามุมปลาหอกแบบส่วนใหญ่จะปาผ่านภูเขาใหญ่ๆเห็นไหม ฝั่งตรงข้ามจะได้มองไม่ทันนะ เอาแล้วมอดูดาเรียสเข้าไปฮะดาเรียสต้องเข้าไป 1-1 กันนะแบบว่าไม่มีใครเข้ามาเกี่ยวแล้วก็หน้าขมำไปฮะ อาริชามโดนหมอดไปหมอดโดนหอกไปเหมือนกันนะทีมฝั่งตรงข้ามไม่อยากได้ป้อมมากๆนะ โยน skill ใส่กันรัวๆฮะ Nidalee ก็พยายามหามุมปลาหอกปลาอะไรอยู่นะแล้วหมับเข้าลูลูไป โยเน่ไปฆ่าเทนมาได้แล้วดู Nidalee อะ เอาดิตัด minion ปาหอก ฮอกเมาอะไปฆ่าโยเน่มาได้ฮะแต่ว่าตอนนี้นะ Nidalee ต้องวิ่งก่อนนะเพราะเดี๋ยวจะหน้าขมำก็เป็นไปได้ตัดใจกดแฟดไปกัดไอเวิร์นตัวระเบิดไปฮะกระโดดข้ามภูเขาไปแล้วปาหอกสวนกลับไปฮอกมาไล่ยิงฟรีอยู่พร้อมกดแฟดแบบเซียนๆนะกด ulti แปะใส่หัวไปแต่ว่าซิลเวอร์ไม่ตายฮะ เลือดเหลือหนึ่ง โอ้ เซียนไหม การปาหอกของเขานะอย่าดูแบบ ไม่มีอะไรนะจริงๆมันมีอะไรอะเขาปาหอกแบบข้ามภูเขาไปใหญ่ๆ เพื่อที่จะให้อีกฝ่ายไม่โดน มั้งอันนี้ไม่รู้ฮะอันนี้ผมแบบซุยเองฮะ แต่ว่าก็มีภาพอยู่นะเวลาเราปาข้ามอะไรใหญ่ๆมันมองไม่ทันนะเห็นปะมาจากมุมมืดมาจากอะไรเงี้ย บางคนอาจจะปาผ่านในเลนนึกออกปะถ้าเป็นคนอื่นเล่นอาจจะปาผ่านในเลนนะคือปาแบบ20ทีมันก็ไม่โดนแล้วเพราะว่าเขาเห็น แต่ถ้าปาฝั่งมืดๆเนี่ยมันโดนบ่อย แล้วฮะมังกรกำลังจะเกิดนะทำเลนข้างแบบดีมากๆฮะดาเลียสทำเลนข้างดีกำลังดันเลนกลางดันอีกสักหนึ่ง wave นี่เยี่ยมเลยนะ ดึงไปโดนเต็มๆพร้อมกับปาหอกใส่ไอเวิร์นไปไอเวิร์นบอกกูไปก่อนแหละแต่ว่าโดน charm นะ อาลีเปิดจังหวะได้สวยแล้วปาหอกไปแต่ว่าแสกกลางไปนะ หมอนะ อยู่ข้างในมันไม่เห็นนะว่าข้างนอกไม่มีคนอยู่แล้วฮะดูฮะ ต้นตีนรอกันเต็มเลยนะแล้วปาหอกใส่ลูลูไปหน้าขมำอะออกมายิงฟรีอยู่หมอดเข้ามาโซนได้เยอะมากๆโยเน่กด ulti ไปไม่โดนชิบหายฮะกลายเป็นฝ่ายสีแดงนะที่ดูเหมือนจะลำบากอะปาหอกดักไปแต่ว่าคอกมายิงจนนาทีสุดท้ายนะฆ่าซิลเวอร์มาได้ฮะ อู้มังกรตัวนี้ได้ฮะ แบบบางทีเราเล่นหมอดนะเรา ulti ใส่ฝั่งตรงข้ามแล้วเราหวดกันอยู่ในนั้นนะ เราคิดว่าออกมาแล้วเพื่อนจะรอเราอยู่นะ อยู่ดีเป็นสีแดงแบบเพียบเลย ก็เป็นไปได้ ตีมังกรต่อฮะมี smite ยังไงก็ได้ฮะไม่น่ามีปัญหาอะไรนี่ไงฮะ smite คิงฮะ มังกรอีกหนึ่งคิวไป บอกเลยว่าน้องโอนี่เนี่ยคือ smite ไม่เคยพลาด นี่อะโยนี่นิ่งไปดิแทงไม่โดนถึงก็ต้องยืนนิ่งอะ เจอ Nidalee ไปอะเอาดิ สู้ปะล่ะ ดูฮะ ก่อนเปิดบาลอนนะมายืนดักนะเรียบร้อยฮะ เป็นไงฮะ แรงหนึ่งชาเลนเจอร์นะ ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เพื่อนยังไม่มาก็มายืนดักว่างๆแล้วก็มายืนดักฮะแล้วยังไงก็ต้องมีคนมาอยู่แล้วอะเพราะมันเป็นแรงเนาะ ยังไงก็แบบเดินดิ่ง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 มาอยู่แล้ว ดูอะ ยังไงบาลอนก็ได้อะไม่ต้องไปช่วยตีหรอกเก็บฮันนี่ฟุตรอดีกว่า ได้บาลอนไปอะ คือมันแพงสมุดเล่มนี้มันแพงแล้วมันเปลืองช่องคือถ้า stack มันไม่เยอะเนี่ยมันเป็น item ที่โคตรเปลืองช่องเลย มันต้อง stack แบบเยอะๆอะมันถึงจะคุ้มแล้วขึ้น combo กับหมวกแดงอะ มันถึงจะคุ้ม แต่ว่าถ้าสมมติว่า stack ศูนย์อย่างเงี้ยโคตรเปลืองช่องอะมันแพงด้วยมันทำให้เราแบบ scale drop เลย ขึ้นมาต่อ combo กับหมวกแดงอะโอ้โหแล้วหมอดเดินมาแบบนี้กด ulti ใส่ Nidalee ไป Nidalee ก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะจังหวะนี้ต้องกด stop watch ก่อนนะเพราะว่าอาจจะสู้ไม่ได้นะแล้วเปิดออกมาซิลเวอร์ไล่ตีฟรีอยู่กลายเป็น Nidalee นะที่เจ็บอยู่เหมือนกันนะซิลเวอร์ปาไปเก็บ shutdown มาได้ฮะ shutdown ครั้งนี้น่าจะส่งผลนะดาเรียสแฟดไปชนกำแพงนะหน้าเป็นรูปพอคังเงะเลยฮะ หมอดแฟดมาดึงใส่อาลีไปอาลีเจ็บอยู่เหมือนกันแล้วก็เสีย shutdown ไปฮะ หมอดนะ คอกมาวะถุยใส่ไปเดซี่แทงป้อมให้เพื่อนอยู่นะ คอกมามีมังกรไฟฮะก็อาจจะกันได้นะเทสกำลังจะเกิดนะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ถอยอยู่แล้วฮะเพราะว่าถ้าไม่ end จังหวะนี้ก็ไม่รู้จะไป end ตอนไหนแล้วนะ เทสมาแล้วฮะเดิน face check เข้าไป face check เข้าไปปาไปโดนไปเต็มๆมาคอกมาไล่ถุยไปถุยไปแต่ว่ามันไม่มีวอร์ดไงแล้วโดน skill ของไอเวิร์นจังหวะนี้เป็นไอเวิร์นเข้ามาหน้าขมำแทนนะ ตัวมันลื่นเข้ามาเมื่อกี้นี้ เดินมาฝั่งสีแดงนี่น่าจะได้โซนก่อนนะเพราะว่าเป็น Nidalee นะถ้าฝั่งสีฟ้าเดินดุยๆเข้ามาเนี่ยอุ้ยแล้วไอเวิร์นแฟดมาดีจัดนะเพราะว่าลูคอกมอลไม่มีแฟดแล้วเป็นคอกมอลที่ตายไปฮะ โอ้ไอเวิร์นตัดใจได้แบบดีมากๆนะจังหวะนี้นะ ฝั่งสีแดงอาจจะต้องค่อยๆเล่นแล้วถอยออกมาก่อนนะแล้วรอเล่นตอน Elder เกิดนะอย่าตายเพิ่มพออะไม่น่าจะรอดอะ โอ้ มาดูกันว่าจะ end ได้หรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มี wave Baron อะมันดันได้มันสู้ได้อะ อุ้ยตายละ โอ้โอ้ โอ้ ถ้าไป Elder นี่ก็ไม่แย่นะไป Elder เหอะ นี่ไงครับปาหอกไปแต่ว่ากลายเป็น Nidalee นะที่ยืนอยู่กลางวงนะแล้วก็มีตะเกียงของเทสช่วยชีวิตไว้ได้นะแต่ว่าเสีย stopwatch ไปแล้วนะ โยเน่ก็เสีย ulti ไปเช่นกันนะคอกมาแล้วนะตอนนี้มีทั้งแฟลตมีทั้งโกนนะ แต่ว่าเป็นดาเลียนะที่โดนจับไป อ๋อ ปะ อุ้ยโอเคอะ ได้ shutdown ของหมอดมานะฝั่งตรงข้ามตัดใจที่จะ all เลนกลางนะเป็นซิลเวอร์นะที่พยายามที่จะทำแบกเกมนี้ฮะ ให้ไอเวิร์นมา cancel recall นะแล้วก็น่าจะชนะไปนะเพราะฝั่งสีแดงเนี่ยไม่สามารถกลับได้สักคนเลยอะ มีการ teleport ลงมาโอเคนะเกมนี้จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะโดนเอ็กเปเก้ไปอะโดน backdoor ไป